สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มาดูการฟักไข่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเกษตรคิมหันนะครับ ได้เก็บไข่หอยเชอรี่สีทองมานะครับ แล้วก็มานำมาฟักนะครับ วันนี้นะครับ ไข่ของเราได้ฟักมาแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนการฟักไข่ก็ง่ายๆครับ เรานำไข่ลงมาใส่กระดาษนะครับ แล้วก็ ให้เขานะครับฟักเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาได้ฟักมาแล้วนะครับ นี่ ฟักเป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นหอยไหมครับนี่ ฟัก เป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะนะครับทำการนะครับ เคลียร์เคลียร์ให้เข้ากัน แล้วก็ทำเป็นกลุ่มไว้นะครับ เสร็จเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนะครับ นำลงไปในบ่อที่เราเตรียมไว้อนุบาลนะครับนี่เป็นขั้นตอนในการง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ ถ้าเรานำไข่มาแล้วนะครับ ให้ทำตามนะครับ ซึ่งถ้าวิธีการทำตามก็จะ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็เอา นะครับ หอยทั้งหมดนะครับ ลงไปในกระดาษนะครับ แล้วก็ นำไปวางลงบ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับ เราก็วางหอยไว้แบบนี้นะครับ ไข่หอยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเขาทำการฟักแล้วนะครับ เราก็ นำนะครับ หอยนะครับ ที่ฟักแล้ววางในกระดาษแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับกระดาษแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำอันใหญ่ก็ได้อันเล็กก็ได้ครับ แต่ผมทำตัดมาเพื่อเล็ก ๆ นะครับ เพราะว่า ตัดอันเล็กไปแล้วนะครับ หอยก็จะได้ลงมาได้เร็วนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผ่นใหญ่แผ่นยาวนะครับ หอยก็จะลงได้ช้านะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ให้ดูนะครับนี่ วิธีง่ายๆเลยนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็นำลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำลงไปในบ่อ อนุบาลของเรานะครับ ซึ่งเราเตรียมบ่ออนุบาลไว้แล้วนะครับนี่ นะครับ ให้ดูนะครับ วิธีขั้นตอนการง่ายๆในการ เพาะไข่หอยในกระดาษนะครับนี่ซึ่งบางคนนะครับเขา ทำกันนะครับ ก็คือเอาตะกร้าวางไว้แล้วก็เอา เอาขวดน้ำนะครับลอยนะครับ วิธีแบบนั้นก็ได้ครับ แต่วิธีแบบนี้ครับก็จะเป็นการทำให้หอยนะครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็เปลือกหนานะครับ แล้วก็ลงไปในบ่อก็จะมี ก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็อัตราการรอดสูงมากนะครับ เดี๋ยวเรานำลงไปดูเลยนะครับว่า หอยนะครับ จะสามารถนะครับ อยู่ได้ นานหรือไม่นะครับ ในบ่อ ของ อนุบาลของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับนั้นนะครับ เรามาถึงบ่ออนุบาลแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำ ตะข่ายไว้นะครับ อันนี้คือตะข่าย บ่ออนุบาลนะครับ ข้างในก็จะมีผักนะครับ มีสาหร่ายหางกระรอกนะครับ สีเขียวนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีครับ รุ่นที่ผมเอาลงไปก่อนนะครับนี่ ก็จะ เริ่มมีตัวแล้วนะครับผมก็จะเอาลงไว้ไว้ในบ่อนี้เหมือนเดิมเพราะว่านะครับ การที่ผมทำไว้แบบนี้นะครับ นี่ ซึ่งนะครับจะให้หอยนะครับตัวเล็กนะครับสามารถนะครับ อยู่ เกาะกับผักได้ง่ายนะครับนี่ครับ ส่วนบริเวณข้างๆนี้ก็เราก็จะคัดแยกนะครับ ไซส์นะครับนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรานำหอยลงมาเลยนะครับนี่ แล้วเราก็เอาหอยลงมานะครับ นี่ครับ นี่ครับวางลงเลยนะครับวางลงไปทั้งกระดาษเลยนะครับนี่ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับน้ำก็จะนะครับ น้ำก็จะติดกระดาษนะครับ แล้วก็เราทำการเอามือนะครับมือ เจาะลงไปตรงนี้ครับนี่ค่อยเจาะนะครับให้น้ำมันไหล เข้ากระดาษนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเห็นนะครับนี่หอยก็จะค่อยๆกระจายออกนะครับนี่ กระจายกระจายออกนะครับนี่นะครับ ครับนี่คือการอนุบาลนะครับหอยเชอรี่สีทองแบบกระดาษครับง่ายๆครับหอยก็จะลอยนะครับแล้วก็ร่วงลงผักนะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นวิธีการง่ายๆในการเพาะไข่หอย แบบกระดาษนะครับนี่ ก็เพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากทำนะครับก็สามารถทำตามได้เลยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆครับเราไม่ต้อง ใช้วัสดุ ที่ไปลอยน้ำนะครับ แต่ แบบนี้นะครับผมใช้นะครับ การเพาะในกระดาษนะครับหอยจะได้แข็งแรงกว่ากว่าแล้วก็อัตราการรอดสูงนะครับนี่ หอยก็จะลอยนะครับนี่ครับให้ดูครับให้ลอยเห็นไหมครับ เขาก็จะลอยนะครับ ลอยเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะตกลงใน ผักที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วเขาก็จะเกาะนะครับยึดเกาะ อัตราการรอดสูงครับผมบอกเลยว่าสูงมากนะครับ นี่ นี่ครับเราก็เอามือครับเจาะเอาไปอีกครับให้หอยครับดันให้เขาตกลงน้ำนะครับนี่ แบบนี้ครับนี่ครับเขาก็จะค่อยตกลงมาครับนี่ หรือเราจะ เราก็ทิ้งไว้ทั้งกระดาษเลยนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ นี่ครับนี่ เขย่าเขย่าเขย่าให้ออกครับนี่ครับก็จะออกมาครับนี่ จะค่อยๆออกนะครับนี่ นี่ครับออกแล้วครับนี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็สลัดกระดาษครับนี่แบบนี้ครับ ออกให้หมดเขาจะออกให้หมดครับนี่ นี่ครับเมื่อออกให้หมดเมื่อออกหมดแล้วนะครับเราก็ นะครับ เอากระดาษขึ้นมานะครับ กระดาษขึ้นมาครับนี่ก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเห็นหอยนะครับหอยที่เรา ฟักออกมานะครับ เขาก็จะเกาะตามผักนะครับทีนี้ ที่เราเตรียมไว้นะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับกับคนมือใหม่นะครับการเลี้ยงหรือคนที่ เลี้ยงอยู่แล้วครับอยากมีวิธีใหม่ในการเพาะไข่หอยก็สามารถนำวิธีการนี้ไปเพาะพันธุ์ต่อได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับเกษตรคิมหันนะครับ ก็ นำข้อมูลนะครับ สาระดีๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ